จะนำคุณไปรู้จักกับพันท้ายนรสิงห์ ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีในรัชสมัยพระเพทราชา ขุนหลวงสรศักดิ์พระราชโอรสบุญธรรมได้รับการแต่งตั้งเป็นวังหน้า และด้วยพระอุปนิสัยที่เด็ดขาดดุดัน กล้าหาญเยี่ยงชายชาตินักรบ จึงได้รับการขนานนามว่า พระเจ้าเสือ พระเจ้าเสือนั้นโปรดการละเล่นต่างๆ ทั้งการทรงเบ็ด พายเรือ ขี่ม้า และที่ทรงโปรดปรานมากเป็นพิเศษก็คือ การต่อยมวย จนคราหนึ่ง ระหว่างที่ปลอมพระองค์ไปสืบข่าว ได้ไปประลองเชิงมวยกับไอ้สินชาวบ้านแขวงวิเศษชัยชาญ จนนับถือน้ำใจกัน โดยมีสาเหตุสำคัญจากนวลสาวสวยที่เป็นที่ต้องพระทัยของพระเจ้าเสือ แต่อีกด้านเธอก็คือ หญิงสาวที่ไอ้สินหมายปอง คอยเฝ้าดูแลอยู่ไม่เคยห่างทำให้พระเจ้าเสือและไอ้สินได้ประลองกันอีกหลายคราเพื่อหมายกำชัยในหัวใจของนวลและยิ่งทำให้ทั้งสอง กลายเป็นทั้งศัตรูหัวใจและสหายรักร่วมสาบาน
มึงกับกูมาเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกัน
ภายหลังจากการกลับเข้าวัง พระเจ้าเสือจึงรับสั่งให้ไอ้สินเข้ามาถวายตัวเป็นนายท้ายเรือพระที่นั่ง มีบรรดาศักดิ์เป็นพันท้ายนรสิงห์ เตรียมพบภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ที่เล่าขานถึงวีรกรรมแห่งความภักดีเพื่อแผ่นดิน พันท้ายนรสิงห์
ก็อยู่กับทุ่งแบง นะ ขาลงมาก็ลงมา ลงมาบางทีก็จับขโมยรถ ทำแบบลงมาเลย
รถไฟฟ้ามารอดกันค่ะ
กี่ร้อยคู
ความเจริญความสุขความสมหวังทุกประการเลย
น้ำที่เลี้ยวลดคดเคี้ยวในธารา
สาธุเลยค่ะสาธุเลยค่ะอนุโมทนา
ไม่คารณาหลับตายังบรรยายได้กระจ่า
ก็ขอให้ท่านบอกกล่าวบอกบุญบอกกุศลพ่อแม่น้อง
ง
ให้พ่อแม่พี่น้องเดินทางมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันได้นะคะ
แต่ใจซื่อตรง ให้คดเคี้ยวเลี้ยวลดไม่มีทาง
ก็เชิญชวนเลยนะคะ ท่านใดที่จะมาสร้างบุญสร้างกุศล
เกิดมาตรงกลางแห่งคำว่าศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
ตอนนี้ยอดบุญก็เยอะแล้วนะคะ
มีใจดวงเดียวก็ขอมีแค่
นี่ค่ะตรงนี้แค่นี้เสร็จแล้วก็คีบน้องไปกลางลำตัวเนี่ย แขนขาหลุดท่านไม่ต้องตกใจนะน้องงอกใหม่ได้ แล้วก็เอามีดหรือกรรไกรก็ได้นะคะ สอดเข้าไปตรงนี้เนาะอย่างนี้แล้วก็ตัดเลย เสร็จแล้วก็วางน้องลงแล้วก็ช่วยเอาเชือกออกให้น้องแค่นี้เอง ที่สำคัญที่สุดคือห้ามเอามือไปจับอย่างเช่นกล้ามน้องหลุดแล้วเอามือไปจับช่วยน้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องอย่าใช้มือเด็ดขาดนะแล้วเราจะไม่โดนหนีบนะคะวิธีแค่นี้เอง
ผู้
เบิร์ดหันหน้าหน่อย ระวัง อ่า เดี๋ยวแช่ไปในกลุ่ม
ทำทานปล่อยปูที่โคกขามมองทะเลยามเย็น
อืม อืมอ๋อค่ะ ก็จะมีรางไว้ให้
เราทำบุญ ทำทานปล่อยปูที่โคกขามมองทะเลยามเย็น